ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูพี่ชมพู่เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาสอนในเรื่องสมการพหุนาม ดีกรี n ที่มีรากเป็นจำนวนเชิงซ้อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมีโจทย์ง่ายๆนะคะ เพื่อฝึกทำกันนะคะสำหรับโจทย์ของเรานะคะ ก็จะมีอยู่ว่าจงหาค่าคำตอบของสมการ x ยกกำลังสี่ลบ x ยกกำลังสามบวก เจ็ด x ยกกำลังสองบวก เก้า x ลบ สิบแปด เท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ อ่าก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาเขียนวิธีทำกันก่อนนะคะ จะเห็นว่านะคะ ดีกรี n ของเราก็คือ ดีกรีสูงสุดก็คือยกกำลังสี่นะคะ ก็แสดงว่าสมการนี้ สมการนี้ เป็น สมการ พหุนาม ดีกรีสี่นั่นเองค่ะ เราจะเห็นว่านะคะ สมการพหุนามดีกรีสี่นี้นะคะ จะไม่สามารถแยกตัวประกอบได้นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าแยกตัวประกอบไม่ได้ เราก็ต้องมาทำการหารสังเคราะห์นะคะ โดยเราจะกำหนดให้นะคะ พี เอ็กซ์ เท่ากับ x ยกกำลังสี่ ลบ x ยกกำลังสามบวก เจ็ด x ยกกำลังสองลบ เก้า x ลบ สิบแปด x เท่ากับศูนย์ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาหา ค่าของ x ที่ทำให้สมการเนี่ยเท่ากับศูนย์นะคะ โดยอันนี้ก็คือได้หามาไว้แล้วนะคะ ก็จะคือเท่ากับลบหนึ่งนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะก็คือ พี เอ็กซ์ ก็จะเท่ากับ p ลบหนึ่ง แล้วเราก็จะนำลบหนึ่งนะคะ ไปแทนใน x ในสมการ พหุนามดีกรีสี่ของเราเลยนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ลบหนึ่ง ยกกำลังสี่ลบลบหนึ่งยกกำลังสามบวก เจ็ดลบหนึ่ง เจ็ดลบหนึ่งยกกำลังสองลบ เก้าลบหนึ่งลบสิบแปดเท่ากับศูนย์ในการหารสังเคราะห์นะคะ เราจะใช้ค่าสัมประสิทธิ์หน้า x นะคะ เพื่อทำการหารสังเคราะห์นั่นเองค่ะ อ่า ต่อไปก็จะมาทำการหารสังเคราะห์นะคะ อ่ะ ก็จะได้ว่า สมการหน้า พหุนามดีกรีสี่นะคะ ก็จะมี หนึ่ง ลบหนึ่ง เจ็ด ลบเก้า แล้วก็ลบสิบแปด ตัวที่เราจะมาหารสังเคราะห์นะคะ ก็จะคือลบหนึ่ง อันนี้แล้วก็ชักหนึ่งลงมาเลย ก็หนึ่งคูณกับลบหนึ่งก็จะได้เท่ากับลบหนึ่ง บวกลบหนึ่งก็จะได้เท่ากับลบสอง แล้วเราก็นำลบสองมาคูณกับลบหนึ่งก็จะได้เท่ากับสอง สองบวกเจ็ดนะคะ ก็จะได้เท่ากับเก้า แล้วก็นำเก้านะคะมาคูณกับลบหนึ่งค่ะ ก็ได้เป็นลบเก้าบวกกันก็ได้เท่ากับลบสิบแปด แล้วก็นำลบสิบแปดนะคะไปคูณกับลบหนึ่งค่ะก็จะได้เท่ากับสิบแปด บวกลบสิบแปดก็จะได้เท่ากับศูนย์ ดังนั้นนะคะคำตอบของเรานะคะก็จะคือ x ยกกำลังสามลบ สอง x ยกกำลังสอง บวก เก้า x ลบสิบแปดนั่นเองค่ะ จะเห็นว่านะคะเราสามารถแยก สัมประสิทธิ์ได้นะคะ โดยเราจะแยก x ออกนะคะก็คือ x บวกหนึ่ง x บวกหนึ่งก็มาจากตรงนี้นะคะ ลบหนึ่ง มันจะได้อันนี้มันจะเป็น x ลบลบหนึ่งนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเราก็จะเอาตรงนี้ มาลงมาเขียนลงตรงนี้เลยนะคะก็จะได้เท่ากับ x ยกกำลังสามลบ สอง x ยกกำลังสองบวก เก้า x ลบสิบแปด เท่ากับศูนย์ ดังนั้นนะคะจะได้ว่า จะได้ว่า x บวกหนึ่ง คูณกับ x ยกกำลังสามลบ สอง x ยกกำลังสองบวก เก้า x ลบสิบแปด เท่ากับศูนย์ ดังนั้น x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์หรือ x ยกกำลังสามลบ สอง x ยกกำลังสองบวก เก้า x ลบสิบแปด เท่ากับศูนย์ สำหรับคำตอบของสมการที่เราได้มาก่อนนะคะก็จะคือ x เท่ากับหนึ่งนั่นเองนะคะก็คือ x จะเท่ากับลบหนึ่ง เราจะย้ายข้างจาก x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์มันก็จะได้เท่ากับ x เท่ากับลบหนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาหาสังเคราะห์ของสมการดีกรีสามก็คือ x ยกกำลังสามลบ สอง x ยกกำลังสองบวก เก้า x ลบสิบแปดเท่ากับศูนย์ แต่จะเห็นว่านะคะสมการนี้นะคะ สามารถแยกตัวประกอบได้นะคะ ก็คือ x ยกกำลังสามลบ สอง x ยกกำลังสองบวก เก้า x ลบสิบแปดเท่ากับศูนย์ สามารถแยกตัวประกอบได้ เราก็สามารถแยกตัวประกอบได้เป็น x ยกกำลังสามลบ สอง x ยกกำลังสองบวก เก้า x ลบสิบแปด เท่ากับศูนย์ แล้วเราก็จะดึง x ยกกำลังสองออกมาจากก้อนข้างหน้านะคะก็คือ x ยกกำลังสอง คูณกับ x ลบสอง แล้วก็บวกกับ อันนี้สำหรับก้อนที่สองเราก็จะดึงเก้าออกมาข้างหน้านะคะก็จะเป็นเก้าอันนี้ก็จะเหลือ x ลบกับสองเท่ากับศูนย์ สำหรับบรรทัดนี้นะคะบรรทัดตรงนี้ จะเห็นว่า x ยกกำลังสองก็ขออภัยค่ะ x ลบสองสามารถดึงตัวร่วมได้นะคะ ดึงตัวร่วมได้ ดังนั้นเราก็จะได้เป็น x ลบสองกับ x ยกกำลังสองบวกเก้าเท่ากับศูนย์จะได้ x ลบสองเท่ากับศูนย์ หรือว่า x ยกกำลังสองบวกเก้าเท่ากับศูนย์ สำหรับ x ลบสองเท่ากับศูนย์เราก็จะนำสองมาบวกทั้งสองข้างของสมการนะคะก็จะได้เท่ากับ x เท่ากับสอง อันนี้ก็จะได้เท่ากับ x เท่ากับบวกลบสาม i ดังนั้นนะคะ ดังนั้นข้อนี้ มีคำตอบ สี่คำตอบ คือ สำหรับสี่คำตอบนะคะก็จะคือ อันนี้จะเป็นคำตอบที่หนึ่งก็คือ x เท่ากับลบหนึ่ง คำตอบที่สอง x เท่ากับสองคำตอบที่สามก็คือ x เท่ากับบวกลบสาม i นะคะต่อไปเราก็จะมาเขียนเลยก็คือคำตอบก็คือลบหนึ่ง สอง สาม i แล้วก็ลบสาม i นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีทำนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบการสอนสำหรับโจทย์ง่ายๆไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันครั้งต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ